ที่แยกเสม็ดเนาะ
ไอ้เสียเสียนะเสียตะกาวสนุกอ่ะ
แน่ ห้ามเลยครับ
ผมมาสองคนน้องชายน้อง
ฮะ ฮะ
ห้ามเลยห้ามเลย
ครับ
เสียตะกาวสนุกนะ
พอแล้ว
ไหนครับ
แล้วมีเสียเสียเสียเม็ดนี่
งับมาเลิดเลิดมาอ๋อเฮ้ยมาแล้วทีสัตว์แม่ตัวรถเราลงกระโดดลงกันโอ้รถตกถนน
เคยไปอยู่ตรงนั้นเคยไปอยู่แก๊งในไอ้แก๊งในเสม็ดอ่ะเคยไปอยู่ไปอยู่ในแก๊งไอ้ตรงสะพาน สะพานนู่นน่ะ
ไง บอกมันแล้วมันไปก็ไม่รู้จะทำยังไงหนอ
ตูนเคยไหม ที่เข้าในบ้านเสม็ดน่ะมันมันมันมีอยู่ในนี่น่ะ
ไอ้ที่
ก็บอกมันแล้วมันไปแล้วจะไปห้ามยังไงมันขี่ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วนะ
จะไปแล้วเนาะไป
มันไปแล้วมันโทรมาบอกเนาะ
ไปถึงไม่โทรบอกนะจะห้ามไม่กลับได้ยังไงอ่ะ
จะวิความเฮียปีนี้เราจะได้หนุ่ยเนาะ
อืม อืม
ไปทั้งคู่เลย
แต่เราไม่อยากให้ไปหรอก
มีใครไปด้วยไหมล่ะ มี
มันมีมีมีแต่เพื่อน
คนใหญ่คนอะไรไป
มีแต่
เพื่อนแหละ
เพื่อนไหมขับมอเตอร์ไซค์โซนกันไป
อันตรายนะส่วนนี้เนาะปืนกับปืนเนาะอะไรอะไรก็ยิงอะไรอะไรก็ยิงก็ลูกลงมาโดนเราซวยเลย
ចេញ ដល់ ចេញข่าวនោះวัยรุ่นทะรถធ្លាក់ផ្លូវ
อ่า
แน่วันนี้โดนมาแล้วเนาะดึงกล้าพูดเนาะ
ไอ้ที่บ้านสวาย
តែ ថៈ
โดนถีบ